สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ย่างเข้าวันที่ 7 แล้วนะฮะ 7 ธันวาคม 2565 ผมจะพูดสั้นๆวันนี้อัด คลิปไว้นะแล้วก็จะถ่ายสดให้พี่น้องเลย ก็ เรื่องที่ น่าสนใจตอนนี้นะเป็นภาพเดิมๆ ที่เราน่าจะเคยได้เห็นมาในอดีตก็คือ ถ้าบรรยากาศการเลือกตั้งมันใกล้เข้ามาเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหประเทศเรานี่เป็นประชาธิปไตยมาก ทุกพรรคการเมืองออกมาเนี่ย แย่งกันพูดเรื่องที่จะทำเพื่อประชาชน ประชาชนเป็นคนที่มีศักดิ์มีสีนะไปไหนนี่ นะนักการเมืองไปวิ่งไหว้ประชาชน แล้วการนำเสนอประเด็นต่างๆเนี่ย ก็เพื่อจะมาจีบประชาชนดูเหมือนว่าประชาชนนี่สำคัญมาก นะ มันก็มี จากทุกฝ่ายแล้วนะเราเห็นกัน อาจจะถือว่าเป็นเรื่องปกติในเรื่องของประชาธิปไตยแล้วจริงๆเป็นเรื่องดีนะ เพียงแต่ว่าสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ย นะเราจะไปคิดว่านี่มันคือของจริงทำแล้วได้จริงๆจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย นะไม่ได้เพราะเราไม่ได้อยู่ในสภาพที่เป็นประชาธิปไตย ความหลอกลวงนะความเจ้าเล่ห์ของระบอบเนี้ย นะเราได้รู้ได้เห็น นะครับ วันนี้ดัชนีบ่งชี้ เรื่องเศรษฐกิจหนี้ครัวเรือน หนี้ของประเทศที่จะเพิ่มขึ้นศักยภาพที่มันลดถอยลง ของประเทศในการที่จะดึงดูดการลงทุน โดยเฉพาะยิ่งการลงทุนโดยคนไทยเนี่ย แทบจะมองไม่เคยเห็นนอกเหนือจาก เจ้าสัวไม่กี่ตระกูลที่ ได้ครอบงำเศรษฐกิจไว้เรียบร้อยแล้วนะอันนั้นยังไงเขาก็ได้ประโยชน์ทั้งขาขึ้นขาลง แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราไปย้อนดู นโยบายที่ผ่านๆมาเนี่ยนะ เราก็จะเห็นว่า พรรคที่เป็นรัฐบาลมา 8-9 ปีเนี่ย ทำอะไรให้เราเนี่ยนะ แทบจะไม่เห็นผลเลยนะไอ้ที่หาเสียงไว้พี่น้องดูสิ พลังประชารัฐนะมันหาเสียง นะค่าแรงขั้นต่ำ400 ถึง 425 วันนี้ไม่ได้นะครับวันนี้ไม่ได้ ปริญญาตรีเงินเดือน 20,000 อาชีวะเงินเดือน 18,000 นะมีคนที่ได้ต่ำกว่า วุฒิเยอะนะ แล้วที่ตกงานก็มาก คนจบใหม่เสนอยกเว้นภาษี5 ปี จะตกงาน5 ปีก่อนจะได้งานจริงจังหรือเปล่า เสนอยกเว้นภาษีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะ2 ปี นะ ได้ยกเว้นหรือเปล่าวันนี้จะไล่นะแม้กระทั่งหุ้นนะตลาดหุ้นก็จะเก็บภาษี มีแต่เก็บภาษีเพิ่มเติมเท่านั้นนะ ลดภาษีบุคคลธรรมดา 10% คือ ราคาคุยทั้งนั้นนะ หลายเรื่องเนี่ย มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดรวมกันก็ต้องบอกรัฐบาลนี้อยู่มา8ปีเข้าปีที่9เนี่ย มันทำไม่ได้ยาเสพติด เรื่องผลผลิตทางการเกษตรคืออะไรที่มันสำคัญเนี่ยพี่น้องประชาชนก็พอจะทราบว่า นะมันเป็นอย่างไร แต่ว่ารัฐบาลนี้นะ แม้ว่ามันทำงานได้ไม่ดีนะ แต่มันเจ้าเล่ห์แล้วมันจะต้องอยู่ต่อซึ่งอันเนี้ย น่ากลัวมาก เรื่องที่มันแตกกันอะไรกันเนี่ยนะ จริงๆก็คือ กระสุนทั้งหลายเนี่ยนะเขาแยกกันไปนะหา มันก็คงต้องใช้เวลายืดเวลานิดหน่อยโดยเฉพาะประยุทธ์ นะ ต้องไปดึงฐานผลประโยชน์มาเพื่อตัวเองจะได้มีเม็ดกระสุนมากพอเนี่ยการเลือกตั้งอยู่ในเกมเขาหมดเลยนะ ส่วนพวกเราก็หาเสียงกันไปครับนะ เท่าที่ผมดูเนี่ยนะเรื่องที่จะให้ประชาชนนี่เป็นเรื่องดีหมด แต่ว่ามันจะดีเกินไปหรือเปล่าบางที คือรายได้มันยังไม่เพิ่มสถานการณ์มันก็ยังไม่ได้ว่าจะดีนะ แล้วหลายเรื่องเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่งเศรษฐกิจของโลกก็ยังไม่เสถียรณเวลานี้ และมีแนวโน้มว่าจะแย่ขึ้นแม้ว่าทางเอเชียเราเนี่ยจะไม่กระทบหนักมากเท่าไหร่ นะครับอาเซียนทางอินเดีย ถือว่าได้เป็นบวกด้วยซ้ำ ดีกว่าทางยุโรปว่างั้นเถอะ แต่กระนั้นก็ตาม กระแสที่มันจะไหลลงมาเนี่ยมันข้ามหัวประเทศไทยเราไปเกือบหมดนะ อย่างไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ย แกก็ชูยกเลิกเก็บภาษีเงินได้คนตัวเล็กนะมนุษย์เงินเดือนรายได้น้อยกว่า 300,000 บาทต่อปีนะ ก็เดือนเท่าไหร่เนี่ย ปี12เดือนนะ12 5 12 12เดือน12 2 24นะครับ เงินเดือนคนเงินเดือนประมาณ ต่ำกว่า 25,000 ต่อเดือนเนี่ยนะ ใช่ไหม 25,000 4 เดือนก็ 100,000 4 3 12ก็ประมาณนั้น ถ้าเงินเดือน 25,000 ลงมาเนี่ยนะ ไม่ต้องเสียภาษี ข้าราชการนี่ผมว่าจำนวนมากนะอาจจะไม่ต้องเสียภาษี เป็นผลดีไหม ถ้ามองในแง่ว่านะถ้าประเทศเราเนี่ยนะ มีรายได้เพิ่มนะ ภาษีที่ลดลงไปไม่เป็นปัญหาเพราะว่ามันจะได้จากส่วนอื่นอะไร ถ้าทำทั้งโครงสร้างใหญ่เนี่ย นะ มันก็เหมือนที่อเมริกาเนี่ย เด็กที่จบใหม่เนี่ย นะ ช่วงที่เกิดโควิดมา3ปีเนี่ย เขาไม่ต้องให้จ่ายเงินคืนนะ เงินกู้ยืมการศึกษานะ แล้วก็พอ เขาจะยกเลิกหนี้บางส่วนให้สำหรับคนรายได้น้อยเนี่ย ปรากฏว่าโดนบล็อกนะโดนริพับลิกันบล็อก ก็ตอนนี้เห็นว่าไม่ต้องจ่ายนะเงิน กู้ยืมเนี่ยไปจนถึงเดือนมิถุนายนปีหน้า ก็เป็นการช่วยคนที่เงินเดือนน้อยจริงๆโดยหลักการมันไม่ผิดนะ แต่ว่าผมเนี่ยนะมองแล้วว่าเป็นกังวลว่า นะ รายได้นี่มันจะมาจากไหนเนาะประเทศไทยเราเนี่ยนะคือทุกคนเนี่ยก็แข่งชูกันซึ่งมันดีนะผมว่าดีเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ควรให้ประชาชนได้เยอะๆที่สุดนะ แน่นอนถ้ามาพูดเรื่องนี้เนี่ยก็มาเข้าหัวข้อวันนี้นะ คิดใหญ่ทำเป็นเนี่ยคุณทักษิณแกออกมานะ พอคุณทักษิณออกมานะ มันเป็นกระแสอยู่แล้วละนะครับแล้วจังหวะเดียวกันเนี่ยนะช่วงที่คุณทักษิณออกมาเนี่ย ก็อุ๊งอิ๊งนะเล่นบทสำคัญ แต่ทุกเรื่องนะทุกเรื่องที่ นำเสนอเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่านะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจับหูจับตาอย่างใกล้ชิดนะอย่างใกล้ชิด ตู่นี้ออกมาเลยนะ ทนไม่ได้นะ ออกมากระแสว่าเอ๊นะ คิดโครงการดีๆเนี่ยนะ จะทำได้หรือเปล่าประมาณนี้นะประมาณว่าจะทำได้หรือเปล่า ก็ต้องไปดูว่านโยบายที่อุ๊งอิ๊งแกออกมาเนี่ยเป็นยังไงนะ นี่เอาคร่าวๆนะ ผมนั่งดู สิ่งต่างๆนี่เป็นเรื่องปากเรื่องท้องนะแก้ไขความเดือดร้อนเฉพาะหน้าเป็นส่วนใหญ่เลยนะ ก็ค่าครองชีพนะ ราคาแรงขั้นต่ำ600นะครับปริญญาตรี 25,000 30 บาทก็อัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะ บัตรประชาชนใบเดียวก็รักษาได้หมดทุกคนนะ ทั่วประเทศ วัคซีนปากมดลูกฟรีโรคซึมเศร้ารักษาใกล้บ้านนี่ก็สะท้อนปัญหาที่มันเพิ่มขึ้นนะวัคซีนปากมดลูกยาเสพติดหมดจากประเทศนะหมดเลยนะโอ้โห แก้ไขรัฐธรรมนูญนะ ระบบนี่ถือเป็นการแก้นะแก้ไม่ได้เป็นการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะ ระบบราชการดิจิทัลอันนี้ก็จริงๆก็เมื่อก่อนก็จะทำอยู่ระยะหนึ่งแล้ว เลือกตั้งผู้ว่าในจังหวัดที่พร้อมนะ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทุกหมู่บ้าน ค่าไฟค่าน้ำค่าแก๊สราคาน้ำมันต้องลดลงทันที ตั๋วร่วมรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสาย นะถ้าอยากให้ทุกอย่างเนี่ยนะ ก็เป็นจริงเนี่ยนะก็เลือกเพื่อไทยนะประมาณนี้ นโยบายดีๆใครก็พูดได้แต่พรรคที่ทำได้และทำเป็นคือเพื่อไทยนะนี่ก็อันนี้เราก็เดาได้ว่าเนี่ยเข้ามาแนวนี้นะ แล้วก็ คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อคนไทยทุกคนเนี่ยนะสโลแกนเขาเนี่ย ก็เนี่ยออกมาที่ฉบับที่มันเต็มกว่านั้นก็ประมาณนี้ นะ ผมสนใจอย่างเดียวเรื่องการเมืองนะ คือเก๋าอะเพื่อไทยนี่เขาเก๋าเขาไม่มีช่องโหว่ในเรื่องนี้ เขาไม่มีช่องโหว่ ว่าเป็นนโยบายแล้วออกมาแล้วจะโดนโจมตีว่าเป็นนโยบายที่นะเป็นปฏิปักษ์กับชาตินะจะเปลี่ยนระบอบเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือไปละเมิดสถาบันหลัก นะ มันมีกฎหมายเขียนไว้นะไว้คุมเนี่ยก็ถือว่าเพื่อไทยนี่เข้ามาแบบละเอียด แต่ถามว่าอันนี้มันเป็นการคิดใหญ่ทำเป็นไหมคิดใหญ่ไหมเนี่ย นะ ผมชักจะดูแล้วเนี่ยไม่แน่ใจนะ ว่ามันใหญ่จริงคือมันไม่มีอะไรใหม่อะว่าตรงๆเลยนะ คือเป็นการแก้ปัญหาด่วนล่วงหน้าส่วนอย่างอื่นก็เป็นเรื่องที่เรารู้แล้วเพื่อไทยเนี่ยทำจริงแล้วทำได้อะ แล้วจริงเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ทุกพรรคทำได้ด้วย หลายอย่างผมว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ แต่นี้เนี่ยได้ข่าวว่า คุณอิงก็บอกว่านี่ยังไม่หมดหรอกมันจะบอกหมดได้ไงต้องอุบไว้ก่อนบางส่วนนะ ผมเนี่ยเป็นห่วงอย่างเดียวนะว่าอะไรดีหมดรอบคอบหมดนะ ระวังบทบาทการชี้นำพรรคของคุณทักษิณ นะครับ ออกมาแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยถามว่าเพื่อไทยกับคุณทักษิณเนี่ย มันแยกกันไหมก็เราก็รู้อยู่นะว่าใครเป็นใคร นะ แล้วก็ถามว่าการที่มีคุณทักษิณเป็นตัวบวกนะเป็นที่ปรึกษาเป็นมันสมองให้เนี่ยดีไหมก็ดีสำหรับคนไทย นะครับ แต่ว่าต้องระวังนะ ต้องระวังเพราะงานนี้เนี่ยนะ เงาปีศาจมันยังคราบอยู่ในประเทศไทยเรานะ ใต้เงาปีศาจเนี่ยนะมันไม่ธรรมดานะ วันนี้มันเริ่มรุนแรงนะ เนี่ยที่ไปต่อยนะน้องอะไรนะน้อง สายน้ำนะ เนี่ย ดูหนังหน้ามันนะทรงผมมันด้วยนะดูนะ พูดแล้วก็นึกถึงวรงค์นะ ถึงวรงค์ คือ <coughs> เครือข่ายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะ เรื่องนโยบายที่เราทำดีๆเดี๋ยวมันลอกนะดีก็ดีแล้วที่เพื่อไทยขยักไว้ก่อนนะขยักไว้ก่อนแล้วต้องละเอียดรอบคอบนะ ในเมื่อจะต้องไปแนวเลือกตั้งแล้วนี่ซึ่งผมเนี่ยถ้าตามแนวที่ผมแนะนำไปพี่น้องคงทราบดีว่าผมเนี่ย นะมองแล้วว่ายังไงก็ไม่พาไปถึงไหนหรอก ไอ้ที่บอกว่าคิดใหญ่นะทำเป็นเนี่ย คิดใหญ่แล้วจะได้ทำหรือเปล่าเนี่ยผมยังสงสัยเลย วันนี้พวกทางตรงข้ามเนี่ยมันทำทุกอย่างนะ มันทำทุกอย่างแล้วในที่สุดคนอย่าง <coughs> มิ่งขวัญเนี่ยเมื่อวานมีพี่น้องถามให้พูดถึงคนคนนี้ผมเห็นท่าทีแล้วนะ คือเป็นคนที่ ทะเยอทะยานสูงมั่นใจในตัวเอง แต่บุคลิกภาพและนะสาระเนี่ยมันไม่ถึงอะ คือต่อให้ถึงในบางเรื่องก็อาจจะทำดีในบางเรื่องมีประวัติในอดีตดีบางเรื่อง แต่ว่าถึงระดับจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ บารมีไม่ได้ความคิดเองก็น่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำ นะ ประวิตรเนี่ยดึงมานะ ดึงมา บอกว่าเนี่ยประยุทธ์มันไปอยู่อีกฝั่งแล้วแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวนะเป็นหนึ่งในผู้หนึ่งใน แคนดิเดตนายกนะโดนหลอกมานะ เขาไม่ขึ้นหรอกนะ เขาไม่ขึ้นหรอกอย่างคุณมิ่งขวัญเนี่ยจริงๆเป็นคนที่คุมยากนะ แล้วก็ปากเปราะด้วยเนี่ยนะ ทหารเนี่ยมันเป็นเผด็จการมันจะเอาไปเพื่อดึงคะแนนเสียงดึงคน นะ มิ่งขวัญมาก็เดี๋ยวมีลูกน้องตามมาอีกพรรคที่เคยได้คน 5-6 คนก็จะตามมาคงหวังกันแบบนั้นนะ อย่างน้อยก็ไม่ได้ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะคือเอาเท่าไหร่นี่เขา นะได้เท่าไหร่เขาเอาหมดอ่ะดึงมาให้หมดอ่ะ ละเอียดยิบนะละเอียดยิบ เนี่ยเขาเรียกเป็นพรรคอะไรนะรวมไทยอะไรนะเนี่ยถ้าไม่รู้นะคนเขาส่งมาเนี่ยนะ เนี่ยพวกนี้ยังอยู่องคาพยพมันอยู่กันครบอ่ะ นะอยู่กันครบ อย่างธรรมนัสเนี่ยนะพอจะเป็นศัตรูกับเขาวันนี้เนี่ยยิ่งมีหลักฐานเนี่ยแย่เลยนะ น่าจะถึงขนาดจบเลยนะหมดอนาคตทางการเมือง 100% มีพี่น้องเขาว่ากันมาเนี่ย แล้ววันนี้ก็ต้องหลบเลยอะนะแต่ว่าการเมืองอะไรก็เป็นไปได้เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันอีกทีนะ ต้องไปดูกันทีว่าจะเป็นอย่างไร <coughs> ผม มาพูดเรื่องเหล่านี้นะ <coughs> เพื่อจะบอกว่าการทำรงซึ่ง ระบอบของเขาเนี่ยทุกอนูของเขาเนี่ยนะ เขาจะไม่ปล่อยเลยนะ แต่ว่าการห้อยโหนของคนบางคนเราก็รู้ว่าเราไม่ให้ราคามันแต่เราจะ เรียกว่าเรา จะมองข้ามไม่ได้อะ เนี่ยไอ้ตัวที่ไป ขัดขวางการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันเห็นชัดนะ ต้องเป็นราชอาณาจักรเท่านั้นนะ แฉรู้ทันคนต้องการสาธารณรัฐ นี่โหนเจ้าเลย เครดิตอย่างอื่นฝีมือด้านเศรษฐกิจมันสมองไม่มี จะหากินกับเสียงของ นะคนรักเจ้า ขี้หมูขี้หมาได้มาเนี่ยนะลูกน้องในพรรคไม่ได้สักคนแต่ตัวกูเป็นเบอร์หนึ่งปาร์ตี้ลิสต์กูได้หนึ่งคนแล้ววะเนี่ยประมาณอย่างนั้น นี่สันดานของไอ้พวกราคาถูกทั้งหลายมันมีอยู่แค่นี้แหละ นะ แล้วก็นี่เหมือนกันเนี่ยมิ่งขวัญเนี่ย คือเป็นคนที่ แสวงหาอำนาจอะนะ แล้วที่สุดอุดมการณ์จริงๆมันไม่มีอาจจะมีอยู่บ้างนะถ้าได้ทำงานนะแต่ขออยากมีอำนาจ นะแล้ววันนี้มันเปิดช่องนะอยู่ข้างนอกก็หิวโหยทำอะไรไม่ได้ นะ ที่จะกินศักดิ์ศรีกินอุดมการณ์เนี่ยนะมันไม่เอาที่สุดแล้วก็วิ่งเข้าหาดีกว่านะมีโอกาสได้อำนาจอาจจะอ่านเกมแล้วอะไรแล้วนะแต่ว่าคนที่เขา ดูกันอยู่เนี่ยหลายคนเขาก็ดูถูกเลยนะดูถูกผมคงไม่พูดมากแล้วใครพูดอะไรยังไงนะ มาเสียคนตอนแก่เนี่ย แต่ว่าสิ่งที่ผมจะ ฝากพี่น้องเอาไว้เนี่ยนะการเมืองเนี่ยสิ่งเหล่านี้ มันเป็นภาพที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีก เขาอ้างประชาชนอ้างว่ารักประชาชนทำเพื่อประชาชนเลือกตั้งมาก็ขอเสียงประชาชน แต่ภายใต้ระบอบอย่างนี้นะคนดีคนเก่งก็ทำงานไม่ได้จริง ซึ่งเราเห็นแล้วเห็นอีกแล้ววันนี้ มันเป็นเจตจำนงของระบอบที่จะไม่ให้คนดีมีความสามารถเนี่ย นะเข้าไปทำงานได้จริง นโยบายนะเพื่อไทยเขาก็เสนอเรื่องปากเรื่องท้องเขาก็ฉลาดนะ แต่เข้าไปแล้วก็จะไม่ได้อะไรที่ดีกว่าเดิมนะ ต่อให้ถล่มทลายเข้าไปนะ สังเกตว่าเรื่อง แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้บอกเลยว่าอะไรใหม่เลยนะ แก้ไขรัฐธรรมนูญ คือแนวปฏิรูปแก้ไขเฉพาะบางส่วน เรื่องทหารไม่แตะเลยนะ การปฏิรูปกองทัพนะยังไม่มีแต่ว่านี่ยังไม่ใช่นโยบายทั้งหมด วันนี้กระแสสังคมนี่ต้องดันนะก้าวไกลต้องบลัฟต้องคมเลยในเรื่องความก้าวหน้าทางการเมืองเพราะนั่นคือจุดอ่อน แล้วก้าวไกลจะต้องไปแก้ไขในเรื่องนี้แหละเรื่องนโยบายนะอย่าเอาเฉพาะให้มันแบบ ให้มันดูหรูอย่างเดียวนะต้องเอาความเป็นไปได้ด้วย นะครับคือเขาก็จะโจมตีว่าทำไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาหาเสียงเนี่ย เหมือนกับไปดีเฟนต์งบประมาณเลยอะก้าวไกลต้องทำแบบนั้นเลย ถ้าใครถามว่าทำอะไรไม่ได้ต้องบอกเลยว่าขั้นตอนจะทำจากไหนยังไงซึ่งผมเชื่อว่าศักยภาพของก้าวไกลเนี่ยมี ผมว่าวันนี้ถ้าต้องไปสู่เกมการเลือกตั้งเนี่ย ถ้าก้าวไกลนะ ไม่รู้จะสายไปหรือเปล่านะปิดเรื่องของการจะโดน ยุบพรรคอะไรได้เนี่ยนะ ก็ ถ้าเข้าฮอสกันได้377เนี่ย นะซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะถ้าต้องไปทางนั้นแล้วเนี่ยก็อยากให้ชนะได้377ซึ่งถึงตอนนั้นก็อาจจะต้องช่วยกันนะ แต่ว่าผมบอกเลยว่าความหวังมันริบหรี่เพราะมันเป็นกรอบที่เขาพาเดินไปเงี้ยถ้าเขาไม่ชนะเขาไม่ทางที่เขาเปิดให้เราเดินคือทางที่ต้อนเราไปสู่จุดที่เราสู้เขาไม่ได้เราไปอยู่ในจุดที่เขาคุมได้ นี่คือตรรกะธรรมชาติเลยแล้วก็คสช.และเครือข่าย ราชาธิปไตยไทยเนี่ยเขาไปทางนั้นแน่นอนคือ เปิดช่องเมื่อจังหวะเหมาะสม ตอนเราไปอยู่ในกรอบเสร็จแล้วก็เหมือนกับเราดักปลานะ ต้องการดักปลาแล้วก็นะบางทีก็เปิดให้น้ำมันไหลลงมา ไหลลงไปแล้วก็ปลาก็ไหลลงไปเสร็จแล้วก็เอากระชอนอะไรไปดัก อยู่ข้างล่างนะน้ำก็ไหลลงไปปลาก็ตกลงไปนะ เป็นอย่างนั้น นั่นคือเจตจำนงเขานะแล้วทีนี้วันนี้ เราถามว่าเราจะฝ่าด่านตรงนี้เราก็สามารถจะชนะได้ไหมเนี่ยมันผมมองแล้วเนี่ยอันตราย ที่บอกว่าคิดใหญ่ทำเป็นเนี่ยใหญ่ใหญ่แค่ไหนนะ ที่ดูมาไม่มีอะไรว้าวสำหรับผมเลยนะไม่มีอะไรเลย เขาเรียกว่า conservative มากๆไม่ได้แปลว่าอนุรักษ์นิยมนะ แต่ว่าไม่ดุดันไม่ proactive ไม่ progressive มากพอ นะครับไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรใหม่ ที่เรียกว่าเป็นโอ้โหมาครั้งนี้นี่คิดใหญ่ แต่แปลว่าผมเชื่อว่าเพื่อไทยเนี่ย กักไว้อยู่ พรรคหลายพรรคก็คงยังกักอยู่นะเวลานี้อาจจะเร็วเกินไปแต่ถ้าจะคิดใหญ่ นะจริงๆเนี่ยมันต้อง นะจัดการ แบบที่ผมพูดนั่นแหละ ในสภานอกสภาด้วยกัน นอกสภาเนี่ยเตรียมประชาชนไว้เลย ไม่ว่าจะโดนยุบพรรคหรือว่ามีการรัฐประหารเนี่ยต้องพร้อมจะพาประชาชนเนี่ย ยึดอำนาจคืนมา แล้วเกมเนี่ยแทนที่เราจะไปรอเข้าไปในซอกที่เขานะในกรอบที่เขาวางไว้ให้เดินเข้าคอกไปนะ เรามาสร้างเวทีใหม่ เวทีเนี้ย ทำได้ง่ายๆคือหนึ่งเนี่ยประชาชนลุกขึ้นมาเต็มท้องถนน ทั่วประเทศจริงจัง บีบให้ประยุทธ์ประวิตรรีบ คลายอำนาจยุบสภาทันที รีบยุบสภาตอนนี้เลยแล้วประกาศเลือกตั้งภายใน45วันอะไรก็ว่าไปตามกฎหมายนะ ให้รีบยุบสภาอย่ารอให้มันไปนะจนถึงเดือนมีนาปีหน้าเนี่ยกระสุนคุณหมดนักการเมืองโดนดูด นะคุณต้องเร่งจัดการตรงนี้ นะมันจะต้องเอาเงินไปไล่แจกประชาชนอีกอะไรอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้เปรียบเนี่ยต้องเอาประชาชนออกมาแล้วไล่ประยุทธ์ประวิตร โดยการให้ยุบสภาแล้วรักษาการเท่านั้น นะซึ่งรักษาการก็จะมีข้อจำกัดที่ทำอะไรนะหลายอย่างไม่ได้ เมื่อยุบสภาแล้วเนี่ยนะ เงื่อนไขอีกอันหนึ่งซึ่งประชาชนต้องบีบ นะ ก็คือจะต้องให้ประยุทธ์ประวิตรเนี่ยอนุพงษ์เนี่ย แล้วคณะคสช.เนี่ย นะ ประกาศเลยว่า จะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งและจะเว้นวรรคการเมือง10 ปี มันบีบพวกเรามันยึดอำนาจพวกเราไป10 ปีใช้อำนาจกันมาเนี่ยนะ รวมแล้วก็นับ10 ปี เพราะนั้นเนี่ยมันต้องหยุด คนที่เข้ามาเขียนกติกาอ้างว่ามาปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเนี่ยแล้วเข้าไปสู่การเลือกตั้งนะคุมเกมต่างๆแล้ววันนี้ยังหน้าด้านจะอยู่ต่อเนี่ย ต้องถือว่าหมดเวลาพวกคุณละ เว้นวรรค10 ปี 10 ปีคุณจะกลับมาที่หลังก็ได้แต่ทุกคนที่ใช้ชื่อคสช.เนี่ย นะ ต้องเว้นวรรคทางการเมือง นี่ประเด็นที่1นะยุบสภา 2 คสช.จะต้อง ไม่ลง สมัครเลือกตั้ง นะครับ หมายถึงทุกคนที่มีชื่ออยู่ในคณะคสช.ชุด1ชุด2นะว่ากันไปนะ จะต้องไม่เข้าไปสู่การเมืองคือเว้นวรรคการเมือง10 ปี อันที่3คือสวจะต้องลาออก และไม่มีการแต่งตั้งใหม่ รัฐบาลรักษาการก็จะปล่อยให้ไม่มีสวแล้วสวต้องลาออกฮะ แต่ไม่เป็นไรสวไม่ลาออกถ้ามันยังในเชิงปฏิบัติมันทำยากเพราะเราต้องเร่งให้ยุบสภาก่อนเนี่ยไอ้สวเนี่ยไว้จัดการนะทีหลัง วันที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยสวจะต้องไม่เกี่ยวข้องเด็ดขาด ถ้าคุณทำ3นิ้วแบบนี้ได้นะ ยุบสภาทันที แล้วคสช.นะยุบสภาเสร็จแล้วคสช.เนี่ยจะต้องเว้นวรรคการเมือง เสร็จแล้วเนี่ยสว ถูกปิดสวิตช์หรือปิดสวิตช์ตัวเอง ในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งหน้า3นิ้วนี้เป็น3นิ้วแบบนะเล็ก มี3นิ้วใหญ่นะที่คุยกันอยู่เรื่องการร่างรัฐธรรมนูญเรื่องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นั้นเป็นเรื่องถัดไป ภารกิจเร่งด่วนเนี่ยถ้าในเชิงยุทธศาสตร์ยุทธวิธีแล้วเนี่ย คุณต้องไปแบบนี้ รุกเขา กำหนดสถานการณ์เงื่อนไขที่มันไม่ชอบธรรมเนี่ยคุณต้องเขี่ยได้คุณต้องเขี่ยแล้วจริงๆจะต้องเขี่ย สมควรจะให้คสช.ออกจากการเมืองทหารแก่ออกจากทำเนียบ จากนั้นให้นักการเมืองซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนที่ใสบริสุทธิ์ เข้ามาเพราะวันนี้ไอ้พวกนี้มันสะสมกระสุนไว้มันได้เปรียบคนอื่นทุกอย่างทำประเทศชาติบ้านเมืองเสียหายเหตุผลเนี่ยมันพร้อมนะ ถ้าใครถือวาระตรงนี้นะแล้วดึงประชาชนออกผมเชื่อว่า ประชาชนหนุนถ้าประชาชนออกมาแล้วปุ๊บพวกนี้มันจะปราบหนักพอปราบหนักปุ๊บสสในสภาก็ลาออก นะครับลาออก ถ้าประชาชนเสียชีวิตแม้แต่คนเดียวหรือโดนทำร้ายแม้แต่คนเดียวเลือดตกยางออกปุ๊บเนี่ย คุณลาออกเลย เพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยลาออกสภาไปต่อไม่ได้ความชอบธรรมไม่มีก็ต้องยุบสภาแล้วก็เลือกตั้ง ต้องบีบไม่ใช่ไปรอ เราไม่พร้อมแต่เชื่อเถอะประชาชนพร้อม นะแล้วโดยประสบการณ์เนี่ยเพื่อไทยก้าวไกลทำได้สู้ได้ แต่จะต้องไม่ไปสู้ในกรอบที่เขานะ วางไว้ให้เนี่ย แล้วตามจังหวะเวลาที่เขาเป็นตัวกำหนดโดยที่เขาได้เปรียบทุกอย่าง ผมเสนอด้วยความเป็นห่วงด้วยความหวังดีนะ อยากให้ฝั่งประชาธิปไตยได้ชนะเพราะการเปลี่ยนระบอบจริงๆแล้วเนี่ย นะ มันคือการชิงอำนาจ คือการชิงอำนาจ เมื่อชิงอำนาจมาได้แล้วปุ๊บเนี่ย จะต้อง ใช้อำนาจที่มีอยู่เนี่ย ไปจัดการโครงสร้างอำนาจวางโครงสร้างอำนาจวางระเบียบวิธีการใช้อำนาจของประชาชน นะ แล้วรวมถึงการ จัดสรรผลประโยชน์ให้กับประชาชน เริ่มต้นมันจะต้องมีอำนาจก่อน เมื่ออำนาจจะมีได้ก็แปลว่าอำนาจเผด็จการไม่มี เราเข้าไปแทน การเข้าไปแทนแล้วจะต้องแทนโดยที่สามารถที่จะ เขียนโครงสร้างอำนาจใหม่นั่นรัฐธรรมนูญใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะโครงสร้างอำนาจใหม่เรื่องการจัดสรรผลประโยชน์ระเบียบวิธีต่างๆนะ แต่เนื้อหาสาระโดยทั้งรวมเนี่ย อำนาจมันต้องเป็นของประชาชนแล้วใช้โดยตัวแทนที่มาจากการเลือกของประชาชนที่ใสบริสุทธิ์ นะและเป็นจริงเท่านั้น สองก็คือประโยชน์เนี่ยมันจะต้องจับต้องได้ที่ไปถึงมือประชาชนซึ่ง ถ้าเป็นการเลือกตั้งที่นะใสบริสุทธิ์ไม่มีไอ้ตัวพวกนี้ เข้ามาลัดวงจรเนี่ย เราได้นักการเมืองดีมีความสามารถซึ่งมีอยู่ นะครับพรรคแต่ละพรรคก็อยากจะแสดงฝีมือเพื่อประชาชน เราต้องตัดวงจรอุบาทนี้ออกไป เพราะฉะนั้น3ข้อที่ผมบอกนะครับ <coughs> บีบให้คสช.ยุบสภา แล้วบีบให้คสช.นั้นต้องเว้นวรรคทางการเมือง10ปี จากนั้นนะครับจัดการกับสวไม่ให้ทำงานได้ ถ้าทำ3ข้อนี้เส้นทางสู่ประชาธิปไตยเนี่ย ถูกร่องถูกรอยนะครับเป็นมรรควิธีที่เหมาะสมนะ คือเอาตัวที่เป็นอุปสรรคสำคัญเนี่ยออกไป การเปลี่ยนระบอบเนี่ยบางทีเราต้องถือว่า ขั้วอำนาจหรือกลไกที่มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย ถอดปลั๊ก มันก็หยุดทุกแทบจะทุกอย่างเลยนะ มันคสช.เนี่ยเทียบไปเทียบมาเกือบจะเป็นปลั๊กเลยนะ ถ้าไม่ใช่ปลั๊กไฟก็คือสวิตช์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ นะปุ่ม on off เนี่ย นะ กด off ปุ๊บมันก็ไม่ทำงาน หรือถ้าประเทศมันต้องเดินหน้าต่อจะทำยังไงนะให้มันเป็นการปฏิบัติงานที่ได้เฉพาะบางส่วนเหมือนเกสเหมือนอะไรเงี้ยไม่ใช่เข้าไปแล้วยังไปทำอะไรได้อยู่ทั้งหมดนะ ยังไงก็แล้วแต่นะให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะสู้กันต่อไป นะครับบุญรักษาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ